สวัสดีค่ะ พบกับทรายอีกแล้วนะคะ ในคอนเทนต์ที่ ห้า วันนี้ Work for Home นะคะทรายก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นะคะ ว่าสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาบนหน้าปัดรถยนต์แล้ว จะแสดงให้เห็นถึงสาเหตุใดบ้างที่เกี่ยวกับตัวรถของคุณลูกค้าค่ะ มาเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งไฟเตือนระบบเบรกนะคะ ก็คือลูกค้าอาจลืมเอาเบรกมือลง หรือถ้าลูกค้าเอาเบรกมือลงแล้วไฟยังขึ้นโชว์อยู่ ก็อาจจะเกี่ยวกับระบบน้ำมันเบรกต่ำ ห้ามขับต่อเลยนะคะ มาค่ะ สัญลักษณ์ที่สอง สัญลักษณ์ไฟเตือนแบตเตอรี่รถยนต์ไม่เกี่ยวกับแบตหมดเลยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับไดชาร์จชำรุดหรือสายไฟรั่ว ก็ควรโทรปรึกษาช่างเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่สามรูปกาน้ำมันนะคะ ก็หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แรงดันน้ำมันเครื่องต่ำนั่นเองค่ะ คือน้ำมันเครื่องอาจรั่วไหลหรือพองไป ให้คุณลูกค้าสังเกตโดยการเปิดที่ฝากระโปรงรถยนต์ แล้วเช็คดูน้ำมันเครื่อง หรือสังเกตที่ใต้ห้องเครื่องด้านล่างว่ามีน้ำมันเครื่องรั่วไหลหรือเปล่าค่ะ สัญลักษณ์ที่สี่ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์อุณหภูมิหม้อน้ำนะคะ ถ้าขึ้นโชว์เป็นสีแดง ก็คืออุณหภูมิหม้อน้ำร้อนเกินไป ห้ามขับต่อนะคะ ต้องดับเครื่องและจอดรถค่ะ มาที่สัญลักษณ์ที่ห้านะคะ คือสัญลักษณ์ไฟเตือนเครื่องยนต์ ก็คือเครื่องยนต์อาจผิดปกติ ก็ควรนำรถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเลยค่ะ มาที่สัญลักษณ์ที่หกนะคะ บางคนอาจจะเจอกันบ่อยๆ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ไฟเตือนระบบน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำค่ะ ก็คือเราควรเติมน้ำมันรถนั่นเองค่ะ ในกรณีนี้ที่ไฟขึ้นโชว์จะมีน้ำมันอยู่ในตัวถังรถอยู่ เจ็ดจุดสามห้า ลิตรนะคะทรายแนะนำว่าควรขับขี่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก่อนจบทรายก็ขอฝากเซลล์ตัวเล็กๆ คนนี้ไว้ให้คุณลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อรถกับทรายได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าลังเลหรืออยากสอบถาม หรือสนใจโปรโมชั่นไหนของทางโตโยต้าเราก็ติดต่อทรายได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ